สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ท่านใดสนใจรายการไหนนะคะ พี่ภาพไม่ชัดภาพเบอร์แม่ค้าไปไวจ้ะพี่โทรหาหนูเลย add ไลน์นะพี่นะ 084-065-9180 ค่ะ เข้ามาส่งของแล้ว มาค่ะพี่ขาตามภาพไปนะคะพี่นะคะ จะเป็นประเดิมได้เป็นพระบูชานะคะพี่นะคะเป็นพระบูชาเป็นพระบูชารูปหล่อหลวงพ่อทวดนะพี่นะเป็นเนื้อว่านนะพี่เป็นพระบูชาหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะจ๊ะพี่นะคะตามภาพนะคะรายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทพอจ้ะพี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ปลายทาง50 บาทนะพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้า <laughs> สภาพเก่าๆสวยๆเลยนะคะสวยงามมากพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะพี่นะเป็นพระบูชาหลวงพ่อทวดนะส่วนรายการนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะพี่นะหนูขออนุญาตซูมแป๊บนะหนูไม่ทราบเขาเรียกว่าพระอะไรพี่500 บาทพอจ้ะพี่นะคะหนูเหมามาได้สภาพนี้นะคะพี่เห็นแปลกๆดีนะหนูเห็นแปลกๆดีจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทเช่นกันพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะรายการไหนภาพเบอร์ภาพไม่ชัดไหมคะไปไวพี่ตามไม่ทันพี่โทรหาหนูเลยนะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะ 084-065-9180 พี่รายการนี้500 บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นหลวงพ่อกลวยพี่จ๋าเป็นหลวงรูปหล่อหลวงพ่อกลวยนะเป็นพระบูชาขนาดตั้งหน้ารถตั้งหิ้งพระบนโต๊ะทำงานใต้เหรียญจะมีเหรียญหลวงพ่อกลวยอยู่1เหรียญพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่ตรงข้างๆเหรียญจะมีรอยจานนะคะคุณลูกค้าตรงข้างๆเหรียญจะมีรอยจานพี่ค่ะเขียนว่าหลวงพ่อกลวยนะเนี่ยค่ะสวยงามมาก สวยงามมากพี่นะตั้งหน้ารถก็สวยงามพี่บนโต๊ะบนหิ้งพระหรือว่าบนโต๊ะทำงานแล้วแต่คุณลูกค้าศรัทธานะองค์นี้หนูขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่800 บาทปลายทาง50 บาทนะพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะเป็นพระบูชาหลวงพ่อกลวยนะส่วนรายการนี้พี่เป็นอะไรเขาเรียกว่า นะคะเป็นตะกรุดหรือเปล่าไหมคะก็ไม่มั่นใจนะกับเหรียญปูเอี่ยมอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะเป็นเหรียญปูเอี่ยมนะพี่นะพร้อมตะกรุดนะนะคะพี่ สวยงามมากพี่อันนี้600 บาทนะส่วนรายการนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าเป็นเบี้ยแก้หรือว่าอะไรนะคะพี่มาพร้อมสายนะ700 บาทเหมือนกันจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะ เก่ามากพี่นะคะ700 บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงปู่ศุขพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะ พร้อมเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่นะคะตะกรุดจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่เก่าๆนะ ตะกรุดจะเป็นตะกรุดเก่าๆพร้อมเหรียญเก่าๆอย่างนี้พี่เป็นของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองพี่นะคะอันนี้700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าจะเป็น อะไรนะก็เรียกว่า หลวงปู่ศุข เป็นตะกรุดนะไม่รู้ว่าเป็นข้อมือนะคะพี่น่าจะเป็นข้อมือหรือว่าอะไรสักอย่างแม่ค้าก็ไม่มั่นใจพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะอันนี้700 บาทเช่นกันพี่นะคะ นี่700 บาทเช่นกันนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้าเก่ามากแล้วก็สวยงามมากพี่นะคะ700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่ค่ะพี่อันนี้600 บาทนะ นะคะ มีรอยจานเหมือนกันพี่นะคะ ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่600บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นสิงห์นี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะแล้วก็ไม่ทราบหลวงพ่อพี่อันนี้ให้ในราคา600บาทพอจ้ะ สิงห์ตัวนี้600บาทนะพี่ดูความเก่า ขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหาทีหลังนะเก่ามากพี่แล้วก็สวยงามมาก600บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นมีดพี่เป็นมีดคล้ายๆมีดสาลิกาอันนี้ทำมาจากเขาควายนะทั้งปอกทั้งด้ามพี่ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะทั้งปอกทั้งด้ามพี่ขอไว้ที่ 1,500 บาทพี่ทำมาจากเขาควายนะ เก่ามากพี่สวยงามมากพี่นะคะ สภาพด้านในความยาวน่าจะประมาณ3นิ้วหรือ3นิ้วครึ่งไหมคะก็ไม่มั่นใจพี่นะคะแต่น่าจะ3นิ้วขึ้นไปพี่นะคะ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะราคาต่อรองได้นิดหน่อยนะพี่นะราคาต่อรองได้นิดหน่อยค่ะพี่ค่ะทำมาจากเขาควายทั้งด้าม ทั้งด้ามจับทั้งใบทั้งเล่มนะพี่นะนะคะทั้งปอกพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่ 1,500 บาทนะคะพี่ปลายทาง50บาทนะพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจากประหลัดขิกจ้ะพี่จ๋าได้มา2อันนี้คืออันที่1นะพี่นะคะ500บาทจ้ะไม่ทราบว่าเป็นของที่ใดพี่นะคะเป็นทรงคล้ายๆหมู <laughs> นะคะพี่นะคะตามภาพนะพี่นะรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์พี่อะไรขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่084-065-9180จ้า นะคะพี่ขอไว้ที่500บาทนะปลายทาง50บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าจะเป็นประหลัดขิกเหมือนกันจ้ะพี่อันจะ มีลิงนะวัดอะไรเนี่ย วัด อะไรไม่รู้พี่เนี่ยค่ะ ตามภาพจะพี่500บาทเช่นกันพี่นะคะ ปลายทาง50บาทนะเป็นเบี้ยแก้ค่ะพี่เบี้ยแก้หลวงพ่อนิ่มวัดนางนวลค่ะพี่หลวงพ่อนุ่มวัดนางนวลพี่700บาทจ้ะ700บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จะเป็นซุ้มกอนะ ซุ้มกอองค์นี้อยากจะบอกว่าสวยงามมากพี่สวยงามทั้งสวยทั้งเก่าพี่ดูผิวงามมากพี่600บาทจ้ะเป็นแบบพลาสติกเปิดหน้าปิดหลังนะพี่นะอันนี้600บาทนะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อแดงพี่600บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อแดงนะจังหวัดเพชรบุรีนะพี่องค์นี้600บาทปลายทาง50บาทจ้ะหลวงพ่อโสธรพี่ขอไว้ที่ 1,200 บาทนะแม่ค้าไม่ทราบนะคุณลูกค้าดูกันเอาเองนะหลังยันพี่อยากจะบอกว่าเก่ามากก็สวยงามมากพี่นะคะ 2,460 พี่นะคะ หลวงพ่อโสธรเริ่มกรอบพลาสติกนะ 1,000 บาทจ้ะเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จับขอบพี่700บาทจ้ะ เหรียญนี้700บาทนะพี่นะปลายทาง50บาทพี่จ๋าหลวงพ่อทวดจ้า เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะพี่สวยงามมากพี่500บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินจ้ะพี่500บาทนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินพี่500บาทจ้ะพี่จ๋าเม็ดแตงพ่อทวดจ้ะ เม็ดแตงพ่อทวดจ้ะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ฤาษีบทยาหรือเปล่าไม่มั่นใจพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋ารายการนี้700 บาทจ้ะรายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ค่ะเป็นพระฤาษีบทยานะ ดูเอาเองนะพี่นะได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นอุปคุปถือบัวพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระกิ่งอุปคุปถือบัวนะเนื้อผิวนี่สวยงามมากพี่นะคะรายการนี้500 บาทจ้ะอันนี้จะเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่เช่นกันพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามภาพไปค่ะพี่จะเป็นพิมพ์2หน้านะพี่นะเป็นพิมพ์2หน้าพี่500 บาทจ้ะรูปหล่อหลวงปู่ทิมจ้ะพี่500 บาทนะจ๊ะเก่ามากพี่สวยงามมาก นะคะ500 บาทจ้ะพระพุทธยอดธงจ้ะพี่นะคะ พระพุทธยอดธงก็500 บาทเช่นกันพี่นะคะ เก่าสวยจ้ะอันนี้เป็นเป็นหลวงพ่อทวด หลังคอกหมูพี่หมูจะมีอยู่ทั้งหมด9ตัวพี่ หลังคอกหมูนะหมูมี9ตัวพี่นะคะสวยงามมาก500 บาทจ้ะพี่จ๋าเม็ดแตงพ่อทวดอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะ เม็ดแตงพ่อทวดพี่สวยงามมากพี่นะคะพี่ดูความเก่านะอันนี้700 บาทนะพี่เลี่ยมกรอบพลาสติกนะพี่รับประกันน้ำไม่เข้านะ700 บาทจ้ะอันนี้เหรียญอะไรเอ่ยแม่ค้าไม่ทราบพี่อ้าวโสธรเหมือนกันพี่นะคะโสธรนี้หนูขอไว้ที่900 บาทนะพี่พี่ดูความเก่ามาพร้อมเข็มกัดมาพร้อมเข็มกัดแสดงว่าเก่ามากพี่นะคะมองมาได้อย่างนี้นะคะพี่หนูมองมาได้อย่างนี้ค่ะพี่ขายในรายการนี้900 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยฤาษีลิงดำ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะ500 บาทนะพี่ปลายทาง50 บาทนะส่วนรายการนี้หนูไม่ทราบพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ค่ะเก่ามากไม่ทราบว่าพระอะไรพี่จ๋า ดูเก่ามากเก่าจริงๆพี่นะคะ เปิดหน้าเปิดหลังนะพี่ตามสภาพนะเก่ามากพี่นะคะ600 บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อจะเป็นสีทองนะพี่รายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่นะคะตามภาพเลยนะสวยงามมากพี่เป็นเหรียญพ่อแดงจ้ะ อันนี้จะเป็นพระรอดไหมพี่พระรอดนี่500 บาทนะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ จุดๆดำๆนี้หนูไม่ทราบว่ามันคืออะไรนะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะเนี่ยค่ะ500 บาทพอจ้ะพี่หลวงพ่อทวดจ้ะพี่หลวงพ่อทวดนะหลังหนังสือ อันนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะ800 บาทปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะหลวงพ่อทวดหลังหนังสือพี่จ๋าสมเด็จหยกขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะสมเด็จหยกนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทนะเป็นของขั้วโตนะของสมเด็จโตนะพี่ตามภาพเลยนะสวยงามมากพี่นะคะ 1,000 บาทปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้า โอเคนะคะคุณลูกค้าจากคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะพี่สนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์คุณลูกค้าโทรหาแม่ค้าได้เลยนะคะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะพี่0840659180จ้ะ EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีจ้า